ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ มื้อนี้ผมก็ได้มาถ่ายงัวตามคอกเด้อครับพี่น้องเด้อ มาอยู่บ้านเมืองหงส์ ตำบลเมืองหงส์ อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ก็สิถ่ายงัวแม่แยกลูกเบิ่งครับ งามครับพี่น้องเด้อ ของใหญ่เฟรมใหญ่ครับพี่น้องเด้อ เบิ่งสิ ปานยาวปานรถไฟครับพี่น้อง หัวหลุนแต่งครับ ลูกแรกมันก็ได้ลูกตัวเดียวเด้อครับ หนังหนาซาใหญ่ พาอยู่ในคอกนะครับ ผมบ่ออกดอก เจ้าของหาเลาะในบ้านบ่ทันมาอยู่ ครับ งาม แดงเข้ม แดงจนแสบตา แดงเม็ดบักขามครับพี่น้องเด้อ แข้งขาดี เล็บดี เล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังครับ หน้าก็งามงามรอๆ ครับพี่น้อง ผู้ที่จะเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ ความสูง 155 บวกลบครับ ใส่ใหญ่เฟรมใหญ่ครับพี่น้อง นมซีบ่มีติ่ง เปิดราคาไว้ 28,500 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ด่วนๆ เด้อครับ เบิ่งผมวนให้เบิ่งทางท้ายนำครับ โอ้ งามดีครับพี่น้อง แดงเข้ม เม็ดบักขามแดงจนแสบตา เบอร์เรื่องน้ำตาลางย้อนโอนต้นครับ เล็บงามครับ เบิ่งทางท้ายนำครับพี่น้องเด้อ วนให้เบิ่ง ข้าเอาออกคอก ถ้ามันอยู่ในคอกเนี่ย นี่ครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งครับ เครื่องดำปื้อปื้อครับ กกหางใหญ่ครับ หางกะเลยขอเข้าลงมาอยู่ นี่ตื่น ถือว่าบ่เขินปานใดดอก ก็บ่น่าเกลียดครับพี่น้อง เบิ่งเลยขอเข้าอยู่ครับ ลงมุมทางนี้ครับ ท้ายเต็มเพลอดีครับพี่น้องเด้อ รับประกันแข้งขา ขาบ่ทกบ่ถอนครับ 15 มื้อครับพี่น้อง นี่ บ้า หัวซ้ำสร้างหน่อยเนาะ หนาตึกกว่านี้ครับพี่น้อง เบิ่งเลย งามๆ หนาร้อนๆ นี่ครับ นี่ มันมามุมทางนี้แหละครับ 28,500 ครับ ส่งให้ฟรี แม่บอกแม่พันธุ์เด้อครับพี่น้อง มา งัวปานนี้เนาะ งัวลำแสนเนาะพี่น้อง เดี๋ยว 2-3 หมื่นนี่เนาะ ถ้าเฮาซื้องัวหน่อย เฮาซื้อตัวครับ 4-5 หมื่นแสน ครับ อันนี้แม่งัวกระดอกกระเดี่ยก็เอาไปทับเอาเด้อพี่น้องเด้อ มันก็ขึ้นแล้วละ แต่ว่ามันบ่ทันคัก มันบ่ทันแฮง เบิ่งมันก็คักกันให้มันชัดเจน คันบ่คักทับไปมันก็สิบ่ติด ครับ ให้มันขึ้นคักๆ ให้เบิ่งทุกมุมครับ นั่นแหละ ผมว่ามันสุดคุ้มนะ งัวแม่นี่มันใหญ่ครับพี่น้อง หนังหนาซายใหญ่ดี 28,500 ครับด่วนๆส่งให้ฟรีแล้วครับ ถือว่าสุดคุ้ม นี่ ถ่ายเต็มผู้เลยดีครับพี่น้องเด้อ กกหางก็ใหญ่ดีงามดีนมซีนมซีบ่มีติงครับ มือเรื่องย้อนดีครับ เอา พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องสนใจก็ทักมาโทรมาผมส่งให้เลยครับนี่ แม่บอกแม่พันธุ์แม่คอกแม่ขายครับเบอร์ใหญ่เฟรมใหญ่ครับ นี่ครับผมไทยเบิ่งได้ครับนี่กล้วยพอพันธุ์ก็มีครับ นอนอุดปูดอยู่ ลูกไหมลูกเบิ่งนี่ว่านะเร็ว ลูกไข่เบิ่งลูกไข่ท้ายลูกว่านะ ลูก พี่ครับพอพันธุ์ได้ครับ พ่อได้อยู่นะผมว่า กล้วยพอพันธุ์ครับ กล้วยครับ เป็นข้อโจโกโอดีครับพี่น้องละ ใส่งานดีอยู่ครับ ผู้สนใจก็ ทักมาโทรมาครับบริการถึงทีถึงหอดบ้านหอดซอง ครับ งามพี่น้องความสูงกับ155กันล่ะครับเบิ่งรถครับงามงามพี่น้อง เที่ยงดี ไหม ถึงข้อครับพี่น้อง เที่ยงดีครับโอ้ยแผ่นหลังเปเลยเจ็บครับ นอนได้เลยครับ <laughs> เป็นแป้นแป้นแป้นเลยครับพี่น้องครับ โอ้งาม ผู้ใดสนใจใส่บริการก็โทรมาพี่น้องเด้อ ค่าผสมบ่แพงหรอกกันเอง เราขวดเดียว <laughs> เออ เออ นี่แหละ เอา กะสิบ่ยาวพี่น้องไทยพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศจัก4 นาที5 นาทีสนใจก็ได้เลยครับทักมาโทรมาครับผม ครับก็ขอขอบคุณด้วยครับที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ